สวัสดีค่ะ เปาเปาวลี พรพิมลค่ะ อยากเป็นนักร้องค่ะ เราก็มีความฝันต่อไปว่าเราอยากเป็นครูสอนร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ ความฝันของเปาถือว่าสำเร็จไปแล้วก้าวหนึ่งนะคะในการเป็นนักร้องอาชีพ คือมุ่งมั่นว่าอยากเป็นนักร้อง แล้วก็ได้รับการสนับสนุนมาจากครอบครัวด้วย อีกหนึ่งก้าวนะที่เปาฝันเอาไว้นะคะ นั่นก็คือการเป็นครูสอนร้องเพลงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แนะนำคนอื่นๆ ให้ร้องเพลงลูกทุ่งได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทำตามความฝันของตัวเองนะคะ เริ่มจากการที่ได้เข้าไปเป็น commentator บ้าง ได้เข้าไปเป็นเทรนเนอร์ให้กับน้องๆนะคะในรายการต่างๆ ในจุดที่เราตกรอบตั้งแต่รอบแรกเลยก็มีนะคะ ซึ่งเราก็ได้คำแนะนำแล้วก็ได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่มาว่า การที่เราได้ขึ้นเวทีในแต่ละครั้ง ถึงแม้ว่ามันอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้าง อาจจะไม่ได้รางวัลเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นประสบการณ์ของเรา ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกๆคนเลยละกันนะคะที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังนะคะ เปาเชื่อว่าคนที่มีความฝันที่แน่วแน่ คนที่มีกำลังใจไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัว พ่อแม่พี่น้องลูกนะคะกำลังใจตรงนี้เอามาใส่ตัวเรานะคะ แล้วก็เดินก้าวไปค่ะ รับรองว่าความฝันของคุณนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแค่เอื้อมนิดเดียวนะคะ ขอให้คุณอดทนนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ สักวันก็สมหวังดังใจค่ะ
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
ฝากติดตามด้วยนะคะ เอ็ม วี เพลงต้องมีสักวันสมหวังไปด้วยกันนะคะ